ตรงมาครับ ตรงมา ตรงมาเลย เอาอีกครับ อีก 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 อีกหน่อย โอเค ด้านนอกมีน็อตสองตัวนี่ถอดไปแล้ว นี่ถอดไปแล้วด้านนี้ตัวเป็น Mazda CX-5 หรือ Mazda CX-5 นะครับ ข้างในก็ถอดไปแล้ว ถอดบ้างแล้ว วันนี้วันอาทิตย์ที่ 5 นะฮะ ธันวาคม อาทิตย์ที่ 5 ธันวาคม 64 นะครับ นี่เป็น Mazda CX-5 วันนี้ คอยล์เย็นรั่วครับ คอยล์เย็นรั่ว Mazda CX-5 Skyactiv นะครับ อันนี้ก็ถอดไปแล้ว ถอดไปแล้ว ผสมคอนโซลกลางก็ถอดไปแล้ว อันนี้ก็คอนโซลกลางถอดไปแล้ว อันนี้เหลือยกหน้าปัดออกนะครับ ตอนนี้คอยล์เย็นรั่วครับ คอยล์เย็นรั่วตัวนี้ โอเค วันอาทิตย์ที่ 5 ธันวาคม 64 นะครับ ลงด้านข้างลงนะ แล้วค่อยเตรียมยกมาวางบนเบาะนะ โอ้ย นี่ก็ถอดออกมาแล้วครับยกหน้าปัดวางบนเบาะ นี่สองข้าง ตู้แอร์อยู่นี่ นะครับตู้แอร์ ยกออกแล้วที่นี่ยกออกแล้ว มีลักษณะนี้แหละ ตัวนี้มันก็แยกเป็นสองชิ้นได้นะสองชิ้นเนี่ยแยกกับกันได้ อาจารย์ถอดมาจากในรถได้แหละแต่ว่าเราสามารถแยกเป็น มอเตอร์โบโบมันถอดมาแยกเป็นสองชิ้นได้ แล้วก็ตัวนี้ นี่ครับ ตู้แอร์อยู่นี่คือตู้แอร์ข้างในมีคอยล์เย็นเดี๋ยวถอดคอยล์เย็นดูก่อน โอเค ดูนะครับแกะคอยล์เย็นมาแล้วนะครับแกะมาแล้วคอยล์เย็นดู สภาพคอยล์เย็น นะฮะ อย่างนี้ไม่ต้องบอกว่ารั่วหรือไม่รั่ว ไม่ต้องบอกเลยครับตัวนี้ รั่ว 1,000,000% นะครับ นี่ ดูสภาพคอยล์เย็นนะครับ โอ้ My God เละเทะนะครับ โอเค ดูความดำนะครับดำนี่ล้างไปน้ำหนึ่งนะครับ นี่ล้างน้ำสอง ความดำของน้ำนะครับ ดำได้ใจจริงๆล้างแผงนะครับ CX5 เยอะเยอะเยอะ นี่ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ ก็ รับทำ พิเศษสำหรับ FC ช่องช่าง YouTube โอเคครับได้ประมาณนี้แหละ อันนี้คอยล์เย็นใหม่นะครับของใหม่ อันนี้ของใหม่ นี่คอยล์เย็นใหม่นะครับ อันนี้คอยล์เย็นเก่า ดูสภาพใส่กันแล้วก็ โอเคได้เปลี่ยนแล้วครับ ประกอบเลยประกอบเข้าไปแล้ว นะครับเดี๋ยวตัวนี้ก็ประกบเข้านี่ ตัวนี้ก็ประกบเข้านี่ เราจะใส่แล้วเสียบหางขโมยแล้ว ประกอบกับใส่ก็ไปนี่แล้ว มันจะประกบก็หากัน ปึ๊บ นี่ก็ประกบก็หากันถอดไม่ยากก็จะถอดน็อต หนึ่ง สองสามสี่ตัวอยู่ตรงนี้ ประกบเวลานั้นก็งัดออกมันจะมีตัวล็อก มีตัวล็อก มีตัวล็อกมีข้างนี้ แล้วก็ข้างบน แล้วงัดตัวล็อกออกให้ได้นั่นเอง นี่ตัวล็อกอยู่นี่ แล้วก็งัดออกลองมันแตกแค่นั้น เราเสร็จแล้วก็ยึดน็อตโอเคเราอาจารย์ยึดน็อตกัน ยึดน็อตไปแล้ว1ตัว2ตัว ตัวนี้มียึดน็อต4ตัว ข้างละ2ตัว ข้างนี้2ตัวข้างนี้ตัวหนึ่ง ตัวนี้ตัวหนึ่ง แล้วเวลาถอดน็อต4ตัวออกเราก็ แยกออกจากกันเรื่องนี้ไม่ยาก โอเค นี่เราก็มาใส่ resistance เรานักหมุน ก็ล็อกมันก็จะล็อก นะครับ เราออกก็ออกนี้ ออกมาใส่ไม่ยากตรงนี้ เอาดูล็อกมันให้มันเข้าลงล็อก โอเค เรียบร้อยแล้วใส่ต่อไปก็ใส่ฮีตเตอร์เข้าไปใส่ฮีตเตอร์เข้าไป นะครับ ประกอบไปเรื่อย ก็ใส่ฝาปิด แล้วก็ยึดน็อต ใส่น็อตยึดตรงนี้ ใส่น็อตเข้าไปแล้ว ครับ ก็ใส่เรียบร้อย มันก็จะใส่วาล์ว โอเค เราใส่วาล์ว ใส่ ชิ้นแรกเข้าไปแล้วนะชิ้นแรก ก็ใส่ชิ้นที่สองเข้าไปนี่ ประกบเข้าไปนี่เลย ชิ้นสองก็ใส่ไปนี่ มันอยู่อย่างนี้ ครับ มันเป็นสองชิ้น โอเคเดี๋ยวยึดน็อตกันต้องทำสองมือครับทำมือเดียวไม่ได้ โอเคนี่ก็ยึดน็อตเรียบร้อยแล้ว น็อตนี่ น็อตนี่ ข้างบนนี่ ข้างบนนี่ก็มีน็อตยึด5ตัว1 2 3 4 5 5ตัว แล้วไปยึดบล็อกโอเค ตอนนี้ยกเข้าไปแล้วนะครับยก คอนโซลเข้าไปแล้ว ยกไม่ได้ถ่ายเพราะมัน ไม่มีเวลาถ่าย ยกคอนโซลไปแล้วยกเข้า2คนนะครับเข้ายังง่ายไม่ยากตัวนี้ จะเรียบให้ดี โอเค เสียบสายไฟกลับไปที่นี่ครับ สายไฟกลับ สายไฟกลับ ไฟนี้ก็เสียบกลับ สายไฟ2เส้นนี้ก็ถอดออก3เส้นนี่ อากาศภายนอก ยากนะ เดี๋ยว ตัวนี้ ไปภายนอกแล้วก็ปลั๊กตัวนี้ครับ แล้วปลั๊กตัวนี้ มันก็มีตัว กดล็อกมันอยู่นี่ กดล็อกก็ดึงขึ้นตัวนี้ ดันตัวนี้ขึ้นแล้วก็เอาเดืองดึงออกมา เหมือนกัน ก็ให้สุดๆ แล้วก็ล็อกกดลง แล้วก็กดตัวนี้ มีตัวกดขึ้นอยู่ กดตัวนี้ขึ้น ก็งัดออกมา ง่ายๆ ทำให้ดู กดนี้ ต้องทำสองมือ แล้วก็ขึ้นกระดันออกมาแล้วเอง ไม่ยากก็นี่ก็ดึงมาได้เลยครับ ฝาข้าง ฝาบันไดข้างก็ดึงมาได้เลย จะใส่ก็ใส่เข้าไป เดี๋ยวเราเอา กระดูกงูก่อน นี่ใส่ก็ใส่ให้ตรงล็อก โอเคครับนี่ก็ใส่ที่ มันมีกิ๊บล็อก กิ๊บล็อก กิ๊บล็อกตัวนี้คงจะถอดไม่ยากแล้วนี่ นี่กิ๊บล็อกกิ๊บล็อก ล็อกกิ๊บล็อกกิ๊บล็อก มีสาย น้ำ โอเคแล้วก็ใส่ ก้านปัดน้ำฝนต่อ ใส่ขาปัดน้ำฝนเรียบร้อยก็เดี๋ยวตัวนี้ มาปิดตรงนี้อีกทีหนึ่ง อันนี้ก็จะมาที่นี่ รู้ใส่มาทำไมตัวนี้ใส่เพื่ออะไรไม่รู้ โอเค กรองอากาศเครื่องยนต์ ถอดน็อตสองตัวแล้วก็ดึงขึ้นมาเลย นี่ ถอดน็อตสองตัวก็ถอดน็อตสองตัวนี้ก็ยกขึ้นได้เลย เดี๋ยว อันนี้ใส่น็อตที่แล้ว ไม่ใช่แค่นี้แหละ ตัวนี้แล้วก็กลับมานี่ ลงเข้ามานี่เลย ก็จัดระเบียบเข้าให้เรียบร้อย ใส่ไปนี่ให้เรียบร้อย จริงๆมันจะเสียบเข้านี่ มันจะเสียบเข้านี่ พอใส่ตัวนี้เสร็จแล้วก็มาใส่ท่อ หันซอกเข้า ซอกเข้าแล้วอัดแน่น จบ อันนี้ถอดไม่ยากครับไม่ยาก เพียงเรารู้ เราก็ ดูแนวทางมัดได้ถอดไม่ยาก ถ้าถอดแผงก็ถอดนี่ออก ถอดนี่ถอดนี่ถอดพัดลมออกรุ่นนี้ถอดง่าย เหมือนพวกสกายแอคทีฟมัด204ตัวหนึ่ง เป็นนี้มันห่างถอดง่ายอยู่ โอเค เราประกอบ ภายในทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่างโอเคแล้ว แล้วเกียร์ใส่ทีหลังได้จะใส่ฟิลเตอร์อันนี้ใส่ทีหลังได้ไม่เป็นไร เอาพวกที่สำคัญก่อน อันนี้ประกอบเรียบร้อยนะครับ อันนี้ประกอบเรียบร้อยใส่คอนโซลกลางอะไรเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็มาใส่แบตเตอรี่ เมื่อเราประกอบทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่แบตเตอรี่ นะครับทีนี้ก็มาใส่แบตเตอรี่ ใส่ขั้วบวกก่อน แล้วก็มาใส่ขั้วลบ อย่าไปใส่ขั้วลบก่อนแล้วมาใส่ขั้วบวกมันไม่ได้นะ เดี๋ยวระบบไฟมันจะรวน ใส่ขั้วบวกก่อนแล้วค่อยใส่ขั้วลบ โอเค แล้วข้างล่างคอมพิวเตอร์ จับแล้ว ทำงาน กลับแล้ว งานโอเคครับตัดต่อดี ไป3 4 7โอเคนะครับ200กับ20เกือบถึง200 190กับ25โอเคดูความเย็น นี่ลง 4 องศาครับเย็นต่ำสุด 4.8นี่ 4.6 นะครับสองข้างนะครับเย็นเท่ากัน วัดสองข้างอุณหภูมิมิเตอร์วัดอุณหภูมิสองตัว เย็นเท่ากัน 4.6 4.7 โอเคครับ ต่อเสร็จเรียบร้อยไม่มีอะไรโชว์นะครับ โอเค Mazda CX 5 ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้นะครับฟิลเตอร์เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ เป็นฟิลเตอร์ให้ใหม่ ฟิลเตอร์เก่า นี่คือฟิลเตอร์ตัวเก่าครับรู้สึกว่ามันจะดำๆแล้ว ดำๆแล้ว เปลี่ยนดีกว่าได้ทำทีเดียวจบเลย โอเคได้ใส่เก๊ะเลยครับที่นี้ เติมยาเรียบร้อย ใส่เข้าไป แล้วก็ ดับเข้าไปเลย มาใส่ขา ขาโช้ค นะครับ โอเค